สวัสดีค่ะ มื้อนี้เรามาพ้อกันคือเก่านะคะเนาะ กับช่องปาย ปราง Channel นะคะ มื้อนี้เราสิมาถ่ายให้เบิ่งการอบหมูแดงเนาะค่ะเนาะ อันนี้มันเป็นชีวิตประจำวันที่เราขายของอยู่แล้วเนาะค่ะเนาะ เราอบทุกมื้ออยู่แล้วค่ะ เดี๋ยวมาเบิ่งกันเลยเด้อค่ะเด้อ วิธีอบหมูแดงค่ะ อันแรกเราก็สิเสียบหมูที่เราอบ เราหมักไว้เนาะค่ะเนาะ เราหมักไว้ประมาณคืนหนึ่ง แล้วเราก็สิมาห้อย เราก็สิมาห้อยเนาะค่ะ อันนี้เราอบแบบเตาถ่านเนาะค่ะเนาะ อบเตาถ่านมันจะหอมเนาะค่ะ มันสิเฮ็ดให้หมูหอมกว่าอบแก๊สเนาะค่ะเนาะ ถ่านเราก็แดงได้ที่แล้วเด้อค่ะ เดี๋ยวเราห้อยหมูไปเรื่อยๆ ก่อนเด้อค่ะเด้อ อ้าว เหลือชิ้นหนึ่ง ค่ะ น้ำหมูแดงที่เราหมักหมูนี่ เราก็บ่ได้ถิ่มเด้อค่ะ เราก็สิเอาไปเฮ็ดเคี่ยวเป็นน้ำข้าวหมูแดงเนาะค่ะเนาะ หรือว่าเราจะเอาไปไว้หมักใส่ผักสวนครัวเราก็ได้เด้อค่ะ โอเค เราห้อยหมูแล้วมันสิประมาณนี้เนาะค่ะเนาะ อันนี้เราให้อยู่ข้างในก่อนเนาะค่ะเนาะหมู เพราะว่าเดี๋ยวเราจะมาพลิกหน้าอีกเทื่อหนึ่ง กลับหน้าหมูอีกเทื่อหนึ่งเนาะค่ะ ค่ะ เดี๋ยวเราก็สิเอาเตาลงเลยเด้อค่ะ ก่อนสิลงเราก็เป่าให้เถ้ามันออกก่อนเด้อค่ะเด้อ เดี๋ยวมันสิไปใส่หมูเนาะค่ะเนาะ โอเคค่ะ ก็สิประมาณนี้เนาะค่ะ เข้าใกล้แรงบ่ได้เด้อพี่น้องมันร้อนค่ะ เดี๋ยวเราก็สิอบ ปิดฝาแล้วก็อบไปก่อนเด้อค่ะ ค่ะ เดี๋ยวเราจะมากลับมาเบิ่งอีกเทื่อหนึ่งเนาะค่ะเนาะ เราสิมาพลิกหน้าหมูเนาะค่ะเนาะ เราจะมากลับหน้าหมูค่ะ เดี๋ยวเราจั่งกลับมาเบิ่งใหม่อีกรอบเนาะค่ะเนาะ ค่ะ อันนี้เราอบหมูได้คราวหนึ่งแล้วเนาะค่ะเนาะ เราก็ประมาณ20นาทีเนาะค่ะ เราก็สิมาเบิ่งหมูเนาะค่ะเนาะ เรา มากลับหน้าหมูเนาะค่ะ วิธีกลับนี่เด้อค่ะเด้อ ร้อนแรงบ่พ่อ
แห้งบ่ได้มันสิตกขีด ตกลงล่าง
เฮ็ดแรงบ่ได้ค่ะ หมูสิตกถัง อันนี้ก็ถ่าน ถ่านเราเหลือหลายบ่
หลาย บ่ทันหลาย ยังบ่พอ หมูหลาย
ก็เราก็สิกลับไปทุกชิ้นเลยค่ะเด้อ อันนี้ถ่านก็ประมาณนี้เนาะค่ะ ถ้าเรากลับหมูเรียบร้อยเนาะค่ะเนาะ เราก็สิปิดฝาไว้อีก บัดนี้เราก็สิอบ อบต่อเนาะค่ะเนาะ แล้วเราก็เปิดเทื่อเดียวเด้อค่ะ เรามาเปิดกลับหน้าหมูซื่อๆเด้อค่ะ แล้วก็เราอบจนกว่ามันสิสุกเนาะค่ะเนาะ เดี๋ยวเรารออีกเด้อค่ะ เดี๋ยวเราจั่งมาเบิ่งว่าหมูมันโอเค ได้ที่แล้ว เรามาเบิ่งอีกรอบหนึ่งเนาะค่ะเนาะ
ฝนตกพอดี
ฝนตกพอดีเด้อค่ะพี่น้องเด้อ มื้อนี้
น้ำถูกต้องแล้ว
เราสิเอาหมูออกแล้วเด้อค่ะ ตอนนี้ถังหมูเราก็อยู่กลางเดิ่นเนาะค่ะเนาะ ฝนก็ตกพอดี พอเอาร่มมาบัง
คือเตา
ร่มนี่นะ
คือเตาก็ได้ โดนแล้วกัน
ค่ะ เดี๋ยวเราก็เอาออกเรื่อยๆกันเนาะค่ะเนาะ มื้อนี้คือโชคคือหมานแท้มื้อนี้
มันจะเข้าเลย
ฝนตกช่วงอบหมูพอดี
น้ำจะไหลขึ้น กองอันขึ้นกองคืออันนั้นเลย อัน <laughs> ไอ้ไก่เขาเองไอ้ไก่เขาเอง เห็นบ่มากปานนี้แล้ว ตอนนี้เด้อทำเลย เห็นโดดเดียวเห็นโดดเดียวตอนนี้
หอม หอมหมู
งามว่ะงามเหมือนกันนะ
โอ้ โอเค หมดแล้วเนาะ เดี๋ยวเราก็สิเอา อ๋อ โอเค เดี๋ยวเราไปเก็บหมูกันนะคะเนาะ ได้หมูประมาณนี้เนาะค่ะ เห็นบ่พี่น้อง
<laughs> กรอบเลย
มืดจักหน่อย กล้องถือน้ำบ่
หาเพื่อนทางไหน
เราก็อบแล้วแล้วนะคะเนาะ ค่ะ อันนี้ก็อบแล้วแล้ว เราก็เตรียมพร้อมไว้ถ้าไปขายเลยค่ะเด้อ ออกไปร้าน จั่งใดก็ฝากกดไลก์กดแชร์กดติดตาม
เดี๋ยวรุ่น
ช่องปายปราง
จะมาลงเลย
Channel แหน่เด้อค่ะเด้อ
ตอนมักเลยเด้อรุ่น
สิได้รู้ต่อไปเนาะค่ะเนาะว่าคลิปต่อไปเราสิได้เฮ็ดหยังเนาะค่ะเนาะ คลิปนี้ก็เอาไว้ส่ำนี้ก่อนเด้อค่ะ สวัสดีค่ะ